สวัสดีครับ ชาวธาตุดิน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปองทาโรเทเลอร์ คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานรวมของชาวธาตุดิน ในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบ นะครับ สำหรับชาวธาตุดินได้แก่ราศี มังกร พฤษภ กันย์นะครับผม โอเคไหมฮะ ซึ่งการอ่านพลังงานนี้จะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ เป็นพลังงานเรื่องของความรักความสัมพันธ์ และเป็นพลังงานเรื่องของการงาน การเงินของคุณนะครับ ในเดือนกันยายน ปี สองพันยี่สิบ นะฮะ โอเค พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วตั้งสมาธินะฮะ การตั้งสมาธิเป็นส่วนสำคัญในการ ดึงพลังงานและอ่านพลังงานของคุณนะครับสำหรับ ช่องของหมอปองนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปองอีกครั้งนะครับ สบายดีนะครับผมชาวธาตุดิน ตั้งแต่ต้นปีมานะครับผมชาวธาตุดินเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง นะของภาพรวมนะครับเพราะอะไรนะครับผมเพราะว่ามีดาวใหญ่ๆนะฮะอยู่ในราศีมังกรนะครับผม ใครอยู่ราศีมังกรบ้างนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายของคุณเลยนะครับอืม โอเค หมอปองสามารถอ่านพลังงานจากไพ่ทาโร่ได้และอ่านพลังงานอ่านชาร์ตของคุณในเชิงโหราศาสตร์ตะวันตกได้นะครับ ปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์หมอปองนะครับผม แล้วก็ ถ้าใครยังไม่ได้ subscribe subscribe ติดตามช่องนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับผม พร้อมแล้วนะครับชาวธาตุดิน ถ้าพร้อมแล้ว มาครับ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะครับ Queen of Wands โอ้ Queen of Wands ชาวธาตุดินครับ ผมเห็นพลังงาน การต่อสู้ของคุณ ผมเห็นพลังงานการริเริ่ม ในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณนะครับ สำหรับใคร ที่ ไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์นะฮะเรียกว่าโสดหรือ พยายามจะโสดหรือเกือบโสดนะครับ ผมรู้สึกว่าการ การตอบรับ จะเกิดขึ้น ในเดือนกันยายนนี้นะครับผมการตอบรับพลังงานที่ คุณอาจจะได้บอกใครไปนะครับผมคุณอาจจะได้ พูดคุยกับใครไปคุณอาจจะรอคำตอบของเขานะฮะคำตอบคุณจะได้ภายในเดือนกันยายนนี้นะครับ Queen of Wands นะฮะเป็น Fixed Fires นะครับผม Fixed Fire คุณสมบัตินี้เป็นคุณสมบัติของ แฟนคลับชาว หมอปองนะฮะ ใครไม่รู้ผมจะบอกครับผม <laughs> ไม่ใจร้ายแต่ว่าผมก็บอกไปหลายครั้งนะ สำหรับ Fixed Fire นั่นคือชาวราศีสิงห์นะครับผมโอเค คนที่มีคุณสมบัติเหมือนชาวราศีสิงห์นั่นเองนะฮะ เขาเป็นคนที่เหมือนกับมีอ่า มีสภาวะความเป็นผู้นำนะครับผมชาวธาตุดินนะฮะ เขามี ความรับผิดชอบ นะฮะเขามี สิ่งที่เหมาะสมสำหรับการดำเนิน ความสัมพันธ์ในระยะยาวนะฮะ ถ้าใครชาวธาตุดินนะครับผมผมมองว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องขยับอะไรนิดนึง นะครับ เพราะผมเข้าใจว่าสำหรับชาวธาตุดินเนี่ย ค่อนข้างที่จะขยับช้ากว่านะครับผมด้วยลักษณะของคุณอยู่แล้ว ด้วยสิ่งที่คุณเป็นอยู่แล้วนะครับผม หมอคะหนูดูตามช่วงของเวลา เป็นรา เป็นธาตุดินนะฮะไม่ว่าจะเป็น ราศีมังกร ราศีพฤษภ หรือว่าราศีกันย์นะครับซึ่งจริงๆแล้ว สิ่งที่จะเป็นตัวคุณจริงๆเนี่ย จะแสดงออกใน ลัคนาของคุณนะครับผม หมอคะหนูก็รู้เหมือนกันค่ะว่าลัคนาหนูอะไรเนี่ยหนูไปตั้งโหราศาสตร์แบบไทยมาแล้ว โหราศาสตร์ไทยใช้ อีกแบบหนึ่งซึ่งไม่ได้ตรงกับโหราศาสตร์ตะวันตกที่ผมใช้นะครับผมเพราะว่าปฏิทินดาวจะแตกต่างกันนะครับผม ทั้งสองศาสตร์นี้ให้ความแม่นยำเท่าเทียมกันนะฮะถ้าผู้อ่านพลังงานเนี่ย เข้าใจหลักการและดึงพลังงานออกมาได้อย่างถูกต้องแม่นยำนะครับผม ถึงแม้ว่าอย่างที่บอกว่ามันจะมีความเชื่อบางอย่างที่ มันไม่ได้มีอยู่ในโหราศาสตร์ หรือว่าดาราศาสตร์นะฮะสำหรับโหราศาสตร์ไทย แต่ว่าอันนี้ผมก็ละไว้ ถ้าอยากรู้ก็เข้ามาปรึกษาส่วนตัวได้นะครับผม ผมยินดีที่จะอธิบายทุกๆอย่างให้คุณเข้าใจ ซึ่งผมคิดว่ามีคนน้อย คนที่จะ เอ่อเข้าใจตรงนี้นะครับ โอเค พลังงานนะฮะ Queen of Wands นะฮะ พระราชินีถือไม้เท้านะฮะ คุณ จะได้การตอบรับนะฮะ คุณจะได้การตอบรับ แต่คุณจะต้อง แสดงความต้องการของคุณมากกว่านี้นะครับผม สิ่งที่ผมเห็นนะฮะในพลังงาน Queen of Wands นะฮะ คุณจะต้อง ลงมือ action มากกว่านี้นิดหนึ่งนะครับผม คือผม โอกาสอะมันมาอยู่แล้วนะฮะสำหรับถ้าเกิดมีชาวธาตุไฟแบบนี้นะ Fix Fire ไฟสิงห์นะครับผม คุณอาจจะดีลอยู่กับชาวราศีสิงห์หรือคนที่มีคุณลักษณะเหมือนชาวราศีสิงห์นะครับผม คำว่าคนที่เหมือนคุณลักษณะก็คือคนที่มี ลัคนาราศีสิงห์นั่นเองนะครับ อ่า นะครับ คราวนี้สิ่งที่ผมเห็นนะฮะ Queen of Wands ผมเห็นการพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์นะ ใครที่โสดเนี่ยผมเน้นเลยนะฮะชาวธาตุดิน ถ้าคุณอยากจะออกจากความโสดนี้คุณจะต้อง action นะครับ โอเคไหม สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย ผมรู้สึกว่าตัวคุณเอง ค่อนข้างที่จะ ถูก partner ของคุณเนี่ย บอกให้ เอานะ เดินต่ออีกนิดนึง นะ ซึ่งผมเข้าใจว่ามันเป็นสไตล์ของชาวธาตุดินที่ เวลาจะทำอะไรค่อนข้างที่จะช้านิดนึง โดยพลังงานในเชิงของโหราศาสตร์แล้วยิ่งแล้วใหญ่นะฮะสำหรับชาวธาตุดินในปีนี้ โดยเฉพาะชาวราศีมังกร เพราะว่ามี Saturn Jupiter Pluto นะครับ อยู่ในราศีมังกรเนี่ยมานานพอสมควรนะฮะ แก๊งนี้คือแก๊งสามช่านะครับผม โอเค ผมเห็นโอกาสสำหรับคนที่อยากจะดำเนิน ความสัมพันธ์นะฮะ เพราะฉะนั้นคุณอย่าละทิ้งโอกาสนี้นะฮะสำหรับใครที่ ไม่อยากโสดนะครับผม ส่วนใครที่อยากโสดเนี่ยให้คุณมองข้ามไอ้ตัวพลังงานนี้ไปได้เลยนะฮะ คุณมีแนวโน้มที่ถ้าคุณ action ปุ๊บในเดือนนี้นะ ถ้าชาวธาตุดิน action ปุ๊บ ชาวธาตุดินคือ รู้เปล่าว่าผมผมพยายามที่จะพูดซ้ำๆเพราะว่าการที่ เป็นสื่อสารมวลชนแบบนี้นะฮะ เป็นยูทูบเบอร์อะไรแบบนี้ จะต้อง พยายามสื่อสารให้บ่อยๆนะฮะเขาเรียกว่า เอ่อ over communicate เพราะว่าเราสื่อสารไปครั้งเดียวเนี่ยคน หลายๆมีมีบางส่วนแน่นอนคือหัวไวปุ๊บเข้าใจฟึบ นะจำได้จบเลย มีบางส่วนที่ยังไม่ค่อยเข้าใจเราจะต้องการสื่อสารซ้ำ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 ผมเลยใช้หลักการใหม่ว่าผมจะสื่อสารจนกว่าทุกๆคนจะเข้าใจนะครับผมใครที่มาเป็นสมาชิกช่องหมอปองนะฮะผมจะสื่อสารจนกว่าคุณจะเข้าใจแล้วผมพยายามที่จะ ทำ เนื้อหานะครับผมให้เข้าถึง สำหรับคนดูของผมนะฮะในทุกๆระดับนะครับผมโอเคไหม อืม Queen of Wands สำหรับใครที่อยากจะจริงๆแล้วมันมีลักษณะอย่างเช่นถ้าเกิด sun sign ของคุณอยู่ราศีมังกร พฤษภ หรือว่า กันย์แต่ว่าลัคนาของคุณอยู่ราศีเมษเนี่ยอันนี้คือดินไฟ นะครับดินไฟเนี่ย มันเป็นอะไรครับผมดินไฟ มันเป็นคนที่มีอ่า sun sign หรือว่ามีราศี ที่เป็นธาตุดินแต่มีความใจร้อน มีการแสดงออกเหมือนกับธาตุไฟ นะฮะมันเหมือนกับสภาวะของดินที่ขยับอย่างรุนแรง ไอ้ดินที่ขยับอย่างรุนแรงเนี่ยยกตัวอย่างอะไรแผ่นดินไหวไงครับ แผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดเป็นไงครับมันบุ้มมันมีแมกนิจูดมันมีพลังงานค่อนข้างที่ปลดปล่อยออกมาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่ผมเห็นนะฮะ สำหรับเดือนกันยายนของชาวธาตุดินนะครับอ่าอันนี้คุณจะต้อง พิจารณานะครับ Queen of Wands อืม Queen of Wands นะฮะ โอเค ต่อไปนะครับผมในเรื่องของการงานนะฮะ อ่า ในเรื่องของการงานนะครับผมชาวธาตุดิน ชาวธาตุดินได้แก่ราศีมังกรพฤษภกันนะครับโอเค ถ้าใครไม่รู้ว่าตัวเองเกิดวันไหนราศีอะไรเข้าไปดูในคลิปจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมมีพลังงาน ทั้งสาม ช่วงของเดือนกันยายนนะครับ ใครที่ดูแล้วนะฮะ เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมคลิปนี้จะเป็นการอ่านพลังงานนะครับที่คุณต้องการรู้เพิ่มเติมของเดือนกันยายนสำหรับ ชาวธาตุดินนะครับผมพร้อมนะฮะชาวธาตุดิน มาครับ พลังงานเรื่องของการงานการลงทุนการเงินของคุณนะโอเคมาดูครับผมว่าจะเป็นยังไงนะฮะ คุณจะ มีโชคไหมมาดูกันครับมาดูกัน โอเคชาวธาตุดินนะครับผมราศีมังกรราศีพฤษภและกันนะครับ โอเค Nine of Pentacles นะฮะ Nine of Pentacles ในเรื่องของการงานการลงทุนการเงินนะฮะช่วงนี้เนี่ยนะฮะในเดือนกันยายนนะครับคุณควรที่จะต้อง ระวังนะครับผมคุณควรที่จะต้องนั่งกลับมาคิดนะฮะอันนี้ผมเห็นเหมือนกับเป็นพลังงานที่คุณเดินเดินอยู่แล้วคุณเจอ ตอคุณต้องหยุดนะฮะหยุดเพื่ออะไรหยุดเพื่อไม่ให้มันสะดุด เพื่อที่คุณจะหาวิธีว่าโอเค มองปัญหาตรงนั้นเนี่ยว่า ฉันจะขุดมันออกไป ฉันจะเดินข้ามมันฉันจะสร้างสะพานข้ามมันหรือฉันจะทำลายตอนะฮะ อันไหน ที่เหมาะสมกับบริบทอันไหนที่เหมาะสมกับตัวคุณมากที่สุดเนี่ยผมเห็นว่า คุณจะต้องเลือกและตัดสินใจแน่นอนนะฮะในช่วงนี้ความคืบหน้ามันจะยังไม่มีนะฮะชาวธาตุดินแต่เรื่องของความคืบหน้าผมมองว่าคุณก็ไม่ได้ เดือดร้อนอะไรมากมายนะฮะด้วยความเป็นชาวธาตุดินนะฮะโดยเฉพาะชาวราศีพฤษภเนี่ย การหยุดนิ่งเนี่ย จริงๆแล้ว มันก็ไม่เชิงที่จะทำให้คุณ ไม่หงุดหงิดเลยอันนี้ไม่ไม่ใช่นะครับผมคือมันเป็นลักษณะนี้ชาวธาตุดินเนี่ยมันเหมือนมีแรงเฉื่อยเยอะนะครับผมในเชิงวิศวกรไอ้วิศวกรรมเนี่ยวิศวกรจะบอกว่าตัว mass mass of inertia หรือว่ามวลของความเฉื่อยมันค่อนข้างเยอะคำว่ามวลของความเฉื่อยมันค่อนข้างเยอะมันแปลว่าอะไรการเปลี่ยนสภาพของสสารนั้นวัตถุนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบากเช่นถ้าธาตุดินเนี่ยได้เดินออกไปแล้วเนี่ยการที่จะบอกให้เขาหยุดเนี่ยหยุดยากมากๆนะครับ ช้ามากๆนะคือการเปลี่ยนสภาวะหรือการเปลี่ยน stage ของพลังงานเนี่ยของชาวธาตุดินเนี่ยต้องใช้พลังงานข้างนอกนะฮะค่อนข้างเยอะต้องควบคุมเยอะแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ควบคุมยากนะครับ ด้วยพลังงานของ Knight of Pentacles Knight of Pentacles เนี่ยมันเป็นพลังงานที่เหมือนกับถูก พิจารณาอยู่แล้วมองว่าอะไรที่ควรจะทำเพิ่มเติม ควรจะทำเข้าไป หรืออะไรที่เป็นจุดที่เหมือนกับช่วงนี้ slow down ได้ ในเรื่องของการงานการเงิน ผมมองว่าช่วงนี้ มันเป็นช่วงที่คุณจะต้องค่อนข้างที่จะเอาตรงๆประหยัดรัดเข็มขัดนะฮะเพราะว่าผมมองว่า มันมันน่าจะอยู่ในช่วงที่จำเป็นมากๆที่คุณจะต้องบริหารจัดการการเงินค่อนข้างละเอียดนะฮะผมไม่ไม่เดาอยู่แล้วนะฮะผมไม่สงสัยอยู่แล้วนะครับสำหรับคนธาตุดินชาวราศีโดยเฉพาะราศีกันนะฮะไม่ไม่เดาเลยนะฮะว่าคุณมีความละเอียดมากๆ จริงๆ คุณอาจจะละเอียดเกินไปด้วยซ้ำนะฮะอาจจะทำให้เกิดการพลาดโอกาสถ้าโอกาสมันเข้ามาเหมือนกับ อะไรครับ เหมือนกับ อะไรดี Shopee Flash Sale อะไรอย่างนี้ เก้าเก้า สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง whatever Black Friday อะไรอย่างนี้นะฮะที่เหมือนกับเป็น Flash Deal นะฮะที่คุณจะต้องรีบตัดสินใจเนี่ย ชาวธาตุดินนี้จะทำอะไรไม่ได้ โดยเฉพาะ ชาวธาตุดินที่เป็นชาวราศีพฤษภเลยนะครับผม บัวดินเราเนี่ย ช้ามากๆนะอะไรที่เป็น flash sale จะไม่ทันชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ ชาวราศีกันย์โอเคอยู่ทันได้นะฮะเพราะว่ามี เป็น mobile mobile earth นะฮะแต่ว่าด้วยการที่เขาเป็นคนละเอียดเนี่ยมันก็จะลำบากนิดนึงชาวราศีกันย์ละเอียดมากๆนะฮะ ก็คือทำใน detail นะฮะดูอย่างละเอียด พอดูภาพละเอียดจนเกินไปมันเหมือนคุณซูมเข้าไปเนี่ยคุณมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะอ่ะ let's say ว่าซูมแบบเนี้ยคุณเห็นอะไรไหม ซูมมากเกินไป มองอะไรไม่เห็น นะมันใกล้มันเข้าไปใน detail มากจนเกินไป มันทำให้ไม่เห็น detail อะไรเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เหมาะสมและสิ่งที่คุณควรจะทำตรงนี้เนี่ย คือช่วงนี้หนึ่งคุณต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเรื่องของการลงทุนโปรเจกต์อะไรต่างๆ จะค่อนข้างเงียบนะฮะ คุณอาจจะ พยายามประคองสถานการณ์ตรงนี้ไปก่อนนะฮะจนกระทั่งจบเดือนกันยายน บะ หลาย ๆ อย่างจะดีขึ้นนะครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมือนกับ มีแรงเสียดทานนะฮะในเรื่องของโปรเจกต์ในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินค่อนข้างมากนะฮะชาวธาตุดิน พึงระวังนะครับผมผมเห็นสำหรับชาวราศีกันย์และชาวราศีพฤษภการเงินของคุณไม่ได้ผมคิดว่าค่อนข้าง strong อยู่แล้วนะฮะค่อนข้างแข็งแรงเพราะเจ้าเรือนเป็นดาวศุกร์นะฮะ Venus นะครับ is rulers of these two uh, signs นะ Virgo and Taurus But the Capricorn นะฮะชาวราศีมังกรเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดหนึ่งนะครับผม ไม่ได้เลวร้ายแต่ว่า อะไรที่คุณคิดว่ามันจะมามาอาจจะ delay ไปก่อนนะฮะมันไม่ใช่ cancel นะแต่มันอาจจะ delay ไปก่อนนะครับผมยังไม่ใช่ในช่วงของเดือนกันยายนนี้นะครับโอเคและนั่นเป็นพลังงานที่ผมอ่านได้สำหรับชาวธาตุดินนะครับอ่าชาวธาตุดินได้แก่ชาวราศีมังกรพฤษภและกันย์นะครับผมโอเค ก็ ฝากไว้ตรงนี้นะฮะสำหรับชาวราชาวธาตุดินนะฮะ ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็ สมัครสมาชิกได้นะฮะสมัครสมาชิกก็จะได้รับสิทธิ์ของสมาชิกที่ มี แล้วแต่นะฮะเข้าไปดูมันมีหลายเลเวลของสมาชิกนะครับผมในหลายระดับนะฮะสำหรับใครที่ต้องการปรึกษาส่วนตัวนะฮะ add ไลน์หมอปองนะครับผม M O R P O N G หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ สำหรับใครที่ ต้องการถามนะฮะคุณเข้าไปดูในรอบ premiere นะฮะ premiere คืออะไร premiere คือรอบที่ on air รอบแรกนะฮะนั่นเขาเรียกว่า premiere นะครับผมเหมือนกับคุณดูรอบแรกของการฉายนะฮะนั่นคือ premiere ผมจะเข้าไปตอบคอมเมนต์นะครับผมโอเคก็ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชมสำหรับชาวธาตุดินนะฮะก็ เจอกันคลิปหน้านะฮะขอบคุณมากสำหรับการรับชมโชคดี เทวารักษ์